สารภาพครับว่าผมทำวิดีโอนี้เพื่อเหตุผลสามข้อ ข้อแรกเพื่อฟังเอง สอง หลังจากที่บอกต่อวิดีโอก่อนหน้าเนี่ย เผื่อว่ามีใครติดตามและมาดูนะครับ ก็ จะมาบอกเล่าถึงสิ่งที่มัน มันน่าลองอะลองแล้วจะพัฒนาตนเองได้จริง จะพัฒนา คือถ้ามาลองร่วมกันก็จะพัฒนา ไปด้วยกันได้ดีจริงๆ ส่วน ข้อที่สามก็คือเผื่อนะครับ เผื่อมีใคร เจอหน้ากันแล้วบอกว่าอยากรู้จัก หรือแบบ เป็นกึ่งๆการแนะนำตัวนะครับ วิดีโอนี้จะชวนพวกเราครับ มาปลูกคุณสมบัติอย่างหนึ่งไว้กับตัวเราเองก็คือความสามารถ ในการแนะนำทางชีวิตตนเอง ในการที่จะ ผมผมไม่ได้เปิดแอร์นะ เหงื่อมันจะออกครับ ในการที่จะริเริ่มสร้างสรรค์สิ่ง ใหม่ๆที่ดีกว่า นะครับ แบบใช่ว่าดีกว่าสภาพเดิมๆที่เราเป็นนะครับ ก็ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเหมือนกับเริ่มต้นนะครับ หมายเลขหกเนี่ย อยากให้ลองนึกดูครับว่า ก่อนหน้าที่จะมีคน ก่อนหน้าที่จะมีสิ่งชีวิตบนโลกนะครับ พอมีคนแล้วเนี่ย คนก็มีการพัฒนามาตามลำดับ อะไรล่ะ ที่ทำให้คนเราพัฒนามาตามลำดับ เวลาที่เรา เดินทางไปเนี่ย ออกออกนอกบ้านเนี่ย เราลองมองท้องฟ้านะครับ ก็จะเห็นว่า ทำไมฟ้าเนี่ยมันเป็นเสมือน ครึ่งทรงกลม อ่า ลองนึก นึกดูนะครับว่า สิ่งต่างๆมันเป็นยังไง ชีวิตเราเองครับ เราจะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ จากที่เป็นคนอพยพ คนบางคนเนี่ยแบบ เป็นสุดยอดนักฟุตบอลได้ โดยแรกๆเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมาย นึกภาพคนที่เป็นพระศาสดาได้ ทั้งที่ไม่รู้หนังสือมาก่อนด้วย มาเขียนหนังสือ เหมือนเหมือนกับว่าเขียนฉบับแรกเนี่ยก็คือเป็นคัมภีร์เลย ก็มี ผมกำลังจะชวนพวกเรานึกถึงว่า สิ่งดีๆที่บางครั้งเนี่ยเราละเลยไป แล้ว เราจะไปปลูกไปสร้างมันได้ยังไงนะครับ คุณสมบัติขั้นพื้นฐาน ที่สำคัญ ที่มีในตัวคนเนี่ย มันจะมีไหมนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้คือเฉลยนะครับ แต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ย สำหรับผมก็คือทางลัด ในการที่ผมจะเปลี่ยนจากคนที่ พูดง่ายๆอ่ะ ประสบความสำเร็จน้อยมาทั้งชีวิต นะครับ ให้กลายเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่จะ สัมผัสคำว่าการประสบความสำเร็จ นะครับ ก็ คือคือลองตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะง่ายมันเปลี่ยนตัวเองได้จริงนะครับแต่สิ่งที่ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ญาติเนี่ยไปเจออะไรบางอย่างที่มันสำคัญ ด้วยตัวเราเองการที่เราเจอเนี่ยวันแรกที่เราเจอผมให้กำลังใจนะครับว่ามันจะไม่เท่าไหร่ แต่การที่เราใส่ใจพัฒนามันอย่างต่อเนื่อง ไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้แต่การที่เราอยู่ กับสิ่งที่มันดีมันใช่จะเป็นความรู้สึกก็ได้นะครับจะเป็นความเข้าใจก็ได้จะเป็นประสบการณ์ก็ได้ที่มันดีจริงๆแล้วเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย นั่นแหละครับ เราจะไปเจอคำตอบที่ใช่เองถามว่าผมมาทำวิดีโอนี้ไว้เพื่ออะไรครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ คำตอบมันมีอยู่แล้ว ว่า เดี๋ยววิดีโอหมายเลขเจ็ดต่อไปเนี่ยผมก็จะเฉลยเฉลยเลยนะครับว่าคำตอบที่สำคัญของมันคืออะไรแต่ผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่า เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างครับแต่ผมอยากเริ่ม การที่คนเรามาร่วมร่วมเล่นกับชีวิตของเรากันเอง ร่วมทำอะไรบางอย่างร่วมพัฒนากิจการร่วมกัน เป็นพวกพ้องเป็นชุมชนนะครับ ด้วยการที่เราไม่ เราไม่ต้องบอกหรอกว่าเราจะใช้วิธีอะไรก่อน แต่เรามาเจอกันแล้วเรานำคำตอบที่ดีที่ใช่ที่สุด ของแต่ละคนเนี่ย มาบอกกัน แล้วเรามาพัฒนาคำตอบที่ดีที่ใช่ไปร่วมกัน จนในวันใดวันหนึ่งที่เราผ่านการ ใช้ชีวิตการใช้ชีวิตมีอะไรบ้างครับก็คือการกิน การอยู่การเดินการทำในสิ่งที่เราถูกใจ การปรับปรุงแก้ไข การหาปัจจัยในการเลี้ยงชีวิตอาหารนะครับปัจจัยสี่นะครับ การเล่นสนุกไปด้วยกัน การที่เราเสพสัมผัสสิ่งต่างๆการที่เราสร้างสรรค์ การที่เราค้นพบสิ่งดีๆการที่เรายกระดับชีวิต ตื่นรู้รู้แจ้งนี่คือการใช้ชีวิตครับ แต่เรา การที่เราแต่ละคนเนี่ยต่างมีคำตอบที่ใช่แล้วเราบอกกันตรงๆว่าคำตอบที่ใช่คืออะไร จากนั้น เรามาร่วมใช้ชีวิตไปด้วยกันประมาณที่ว่านั้น แล้วเราเราปันใจเรามุ่งไปที่การร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ อ่ะ มันจะเป็นยังไงครับเผื่อฟุกนะครับเผื่อฟุกว่าจะมีใครที่ติดตามแล้วก็ดูต่อแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ดีๆผมก็ค้นพบ คือไม่ใช่อยู่ดีๆหรอกก็คือหลังจากที่ผมอยู่ในเขาเรียกอะไรนึกคิดถึงคนคิดลบ ไประยะหนึ่งอ่ะเฮ้ยเรากลายเป็นคนคิดลบไปด้วยพลังนี่มันหดหายไปเลย แล้ว ทำให้ผมค้นพบอะไรบางอย่างซึ่งมันแบบ เจ๋งมากๆ แล้วสิ่งที่เจ๋งเนี่ยผมไม่อยากพลาก พลากการค้นพบไปจากญาตินะครับผมอยากให้ญาติเนี่ย ไปค้นพบและพัฒนาสิ่งที่เจ๋ง ด้วยตัวญาติเองซึ่งวิดีโอหลังจากวิดีโอหมายเลขหกนะครับ ผมก็จะไม่บอกต่อแนะนำผมก็แค่ โพสต์ไว้เป็นสาธารณะเพราะว่าจริงๆแล้ววิดีโอผมก็ไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้วแหละ นะครับแต่ก็เผื่อเผื่อฟลุกนะถามว่าแล้วเผื่อฟลุกคืออะไรนะครับก็ เดี๋ยวผมมาจะมาเฉลย ในวิดีโอต่อไปเลยนะครับวิดีโอนี้เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับสำหรับญาติที่อุตส่าห์ <laughs> คือคือเข้ามาดูแล้ว ดูจนจบถึงตรงนี้เนี่ย ก็ก็ขออีกอย่างหนึ่งว่าอย่าเพิ่ง ว่าผมนะครับว่าเอ้ยวิดีโออะไรไม่รู้เรื่องแต่ถ้าฟังซ้ำเนี่ย ก็จะรู้ว่าอืมมันมหัศจรรย์จริงนะสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่แน่นะครับ คนทั่วๆไปเนี่ยยากมากที่จะทำสมาร์ทโฟนได้แต่ คนที่ไปเข้าถึง จุดสำคัญขุมพลังแห่งชีวิตขุมทรัพย์แห่งชีวิต แบบนั้น การปลูกคุณสมบัติของการริเริ่มสร้างสรรค์อ่ะ ของการที่จะ พลิกเปลี่ยนชีวิตเนี่ย อาจจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทั้งทางโลกและทางธรรมที่ดีกว่า คุณสมบัตินี้เนี่ยอาจจะติดตัวเราไปถ้าใครเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะครับอาจจะติดตัวเราไปยาวๆก็ได้ นะครับมันอาจจะคุ้มค่าก็ได้ขอบคุณนะครับ แค่นี้ครับ